เลขาท่านรองประธานอย่างฉัน ไม่ลดตัวลงไปสนิทกับแม่บ้านหรอก ลูกหมู แกอย่าไปป่าวประกาศกับใครนะว่าแกเป็นเพื่อนฉัน เพราะฉัน ไม่อยากมีเพื่อนเป็นแม่บ้าน
ลูกหมู ฉันวางของฝั่งนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวป้าไปเอาผ้าแห้งมาเช็ดต่อให้
อุ๊ยไม่ต้องค่ะป้า เดี๋ยวที่เหลือเราทำเอง ป้าไปนั่งพักเถอะค่ะ
ไม่เป็นไร ช่วยช่วยกันจะได้เสร็จไวๆ
แต่หนูเกรงใจนะคะป้า
เกรงจงเกรงใจอะไรกัน ป้าเป็นแม่บ้านมา2 วันแล้วนะ แค่นี้สบายมาก หนูทำตรงนั้นต่อให้เสร็จไปเถอะจ้ะ เดี๋ยวป้าไปเอาผ้าก่อน
โอเคค่ะป้า เดินดีๆนะคะ
จ้า
คุณบีมคะ วันนี้จะให้ฝนเอารถคันไหนไปดีคะ
นี่ฝน เธอก็เป็นลูกน้องฉันมาเดือนหนึ่งแล้ว เธอยังไม่รู้รสนิยมฉันอีกเหรอ
เออหนูก็ถามเผื่อไว้เฉยๆนะคะ
หืม ฉันไปคุยงานแทนท่านรองทั้งที ก็ต้องให้สมฐานะสิ ไปเตรียมรถ BM
ค่ะค่ะคุณบีมฝนทราบแล้วค่ะ
เอ้า ไงบีม ทำงานเป็นยังไงบ้าง แล้วนี่จะไปไหนเหรอบีม
คุณบีมสนิทกับแม่บ้านด้วยเหรอคะ
อย่าพูดจาไร้สาระนะฝน เลขาท่านรองประธานอย่างฉัน ไม่ลดตัวลงไปสนิทกับแม่บ้านหรอก ไป เธอไปเตรียมรถได้แล้วไป ไปสิ
ค่ะค่ะค่ะ บีม พักเที่ยงไปกินข้าวกับฉันไหม ฉันทำมาเผื่อเธอด้วย โอ๊ย บีม เธอตบฉันทำไม
ลูกหมู แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันเคยบอกแกไว้ว่ายังไง
บีม
ได้ ถ้าแกยังจำไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะเตือนความจำให้แกเอง
เสียใจด้วยนะคะคุณบีม ตำแหน่งเลขาว่างอยู่แค่ตำแหน่งเดียว ซึ่งคุณลูกหมูได้ไปค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ บีมเข้าใจ ดีใจด้วยนะลูกหมู เธอนี่โชคดีจริงๆ เกิดมามีทั้งพรสวรรค์แล้วก็เรียนเก่ง ต่างจากฉัน ที่ไม่มีอะไรดีเลย
อย่าพูดแบบนั้นสิบีม ถึงเธอไม่ได้ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งอื่นก็ยังมีนะ ใช่ไหมคะ
ตำแหน่งอื่นก็เต็มหมดแล้วค่ะ ว่าแต่คุณสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ พวกเราเป็นเพื่อนกัน
แล้วก็สนิทกันมากด้วยนะคะ ลูกหมู เธอก็รู้ใช่ไหมว่าฉันอยากทำตำแหน่งนี้มาก
รู้สิ พ่อแม่เธอก็คาดหวังไว้ใช่ไหมบีม
ใช่ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร เธอสละตำแหน่งนี้ให้ฉันได้ไหมเพื่อน
อะไรนะบีม สละตำแหน่ง
นะลูกหมู มันคือความหวังของครอบครัวฉันเลยนะ เธอก็รู้ว่าพ่อแม่ฉันมีโรคประจำตัว ถ้าท่านผิดหวัง ท่านต้องอาการกำเริบแน่ๆนะลูกหมูนะ แค่นี้ทำให้เพื่อนได้ไหม นี่ฉันไหวก็ยอม
อย่าบีมอย่า
สงสารฉันเถอะนะ
ก็ได้ คุณคะ ฉันขอสละตำแหน่งให้เพื่อนนะคะ
อ้าว แล้วคุณจะทำอะไรล่ะคะ
เดี๋ยวฉันหาทางอีกทีค่ะ ฉันว่าฉันน่าจะหาตำแหน่งอื่นทำได้
คุณคิดดีแล้วใช่ไหมคะ ตัดสินใจไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนใจทีหลังได้นะคะ
ฉันคิดดีแล้วค่ะ ฉันให้ตำแหน่งนี้กับบีม
ขอบคุณนะลูกหมู
โอเคค่ะ งั้นต่อไปนี้คุณได้ทดลองงานเป็นเลขาของฉันนะคะคุณบีม ถ้าคุณผ่านโปร3 เดือน คุณจะถูกบรรจุโดยอัตโนมัติค่ะ
ขอบคุณค่ะ บีมสัญญาว่าบีมจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ ขอตัวสักครู่นะคะ
ดีใจด้วยนะบีม สบายใจขึ้นหรือยัง
สบายใจสิ สบายใจมากเลยแหละ แกนี่มันโง่ยังไงก็โง่อย่างนั้นเลยนะลูกหมู
พูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่า แกมันไม่มีสมองยังไงล่ะ บ้าหรือเปล่า คนอะไรสละตำแหน่งให้กันง่ายๆด่ากระบือยังสงสารกระบือเลย
บีม ฉันคิดว่าเธอ
คิดว่าฉันเป็นเพื่อนเธอจริงๆนะเหรอ ตลก ฉันแค่แสดงละครจ้า อย่าอินเกินนะ
บีม เธอทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันทำได้มากกว่านี้อีก เอามาดิ คิดดูนะ ถ้าแกไม่มีวุฒิ แกก็เป็นได้มากสุดแค่แม่บ้าน
บีม เธอจะทำอะไรน่ะ
ก็ทำให้แกไม่มีทางได้ดีไปกว่าฉันไง
เดี๋ยวบีม บีม ทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ เราเป็นเพื่อนกันนะ
ใครเพื่อนแก ฉันไม่ใช่เพื่อนแก ต่อไปนี้แกอย่าไปป่าวประกาศกับใครนะว่าแกเป็นเพื่อนฉัน เพราะฉันไม่อยากมีเพื่อนเป็นแม่บ้านจำให้ขึ้นใจแกเลยนะ เข้าใจไหม
นี่ลูกหมู ทำไมเลขาคนนั้นใจร้ายกับหนูจังเลย ได้ยินว่าเขาเป็นเพื่อนหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะป้า บีมก็เคยเป็นเพื่อนกับหนู แต่ตอนนี้คงไม่แล้วล่ะค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูก ใครจะเป็นยังไงก็ช่างเขา เราทำตัวเราให้ดีก็พอ จำเอาไว้ว่าคนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
ค่ะป้า ขอบคุณนะคะ
หรอคะ คุณบีมมีนิสัยแบบนั้นจริงๆหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยววันตักเตือนให้ ค่ะค่ะ ฮัลโหลคุณบีม คุณกลับมาถึงบริษัทแล้วใช่ไหม โอเค รีบขึ้นมาพบฉันที่ห้องด่วน แค่นี้แหละ
มีอะไรเหรอคะคุณบีม ทำหน้าซีเรียสจัง คุณบีมหิวข้าวเหรอคะ
โอ๊ยเงียบปาก ท่านรองเรียกพบฉัน ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร น้ำเสียงท่าน ก็ดูเหมือนคนกำลังโมโหอยู่ด้วย
จริงเหรอคะร้อยวันพันปีหนูไม่เคยเห็นท่านโกรธเลยนะคะ
ก็ใช่นะสิ
หรือว่ามีใครไปพูดกรอกหูท่านประธานคะ
โอ๊ย แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะ ไปเร็ว
ค่ะค่ะค่ะ นั่นไงคะคุณบีม
ลูกหมู
บีม เธอทำอะไรของเธอน่ะ
ฝนค่ะคุณบีม ออกมานี่
นี่มันอะไรกันบีม ฉันงงไปหมดแล้ว
นั่นสิหนู มาทำลายข้าวของแบบนี้ทำไม
ยังมีหน้ามาถามอีกนะเยายลูกหมูทำไม แกเป็นแม่บ้านและเห็นฉันได้ดีกว่าไม่ได้หรือไง ถึงได้สร้างเรื่องไปฟ้องท่านรองเขาแบบนี้
ฟ้องอะไรบีม ฉันไม่รู้เรื่อง
จะไม่รู้เรื่องได้ยังไง ก็ท่านรองเขาเจาะจงมาว่าคุณบีมทำร้ายร่างกาย แถมพูดจาไม่ดีใส่แม่บ้าน ถ้าแกไม่ได้ฟ้อง แล้วใครมันจะฟ้อง
แล้วแม่หนูคนนี้เขาทำจริงหรือเปล่าล่ะ
เอ๊ะ นี่ป้า ไม่ใช่เรื่องของป้า อย่ามายุ่งได้ไหม แกก็อยู่ส่วนแก
บีม พูดจาเคารพป้าจุ๋มเขาหน่อยสิ เธอไม่ชอบฉันฉันไม่ว่า แต่อย่าผ่านไปหาป้าจุ๋มเลยนะ
ฉันไม่สนหรอก ไม่ว่าใครหน้าไหนที่ทำให้ฉันไม่พอใจ ฉันด่าหมด
นี่หนู หนูยิ่งใหญ่มาจากไหนเหรอ ถึงทำนิสัยกลางไปทั่วแบบนี้
โถป้า นี่ป้าซื่อบื้อเหรอ คุณบีมเขาเป็นถึงเลขาท่านรองประธาน เขาจะทำอะไรก็ได้ จะไล่ป้าหรือแม่บ้านนี่ออกตอนนี้ก็ยังทำได้เลย
ไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก
ป้า นี่กวนประสาทฉันเหรอ
ฉันไม่ได้กวนประสาทฉันพูดจริง หนูลูกหมูเขาเป็นเพื่อนที่เสียสละให้เธอแทนที่เธอจะตอบแทนเพื่อนแต่นี่อะไรแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นไม่จบไม่สิ้นทำอย่างกับเป็นพวกผีบ้าอย่างนั้นแหละ
คุณบีม
ป้าคะ พอแล้วค่ะ ปล่อยเขาไปเถอะ หนูไม่ได้คิดอะไรแล้ว บีม ฉันขอโทษ ต่อไปนี้เราต่างคนต่างอยู่กันแล้วกันนะ
ไม่มีทาง ลูกหมู ฉันไล่แกออก แต่ก่อนที่แกจะออก ฉันขอตบสั่งสอนแกอีกสักที หยุด ปล่อยฉันนะอย่ามาจับตัวฉัน ฝนมาช่วยฉันแกะยีป้าไปไหมออกไปฉันละเอียดค่ะ
ป้าปล่อยคุณบีม
ปล่อยฉันจะจัดการยีลูกหมูป้าปล่อย ฉันบอกให้ปล่อยไงป้า
บีม อย่าทำป้าเขาเลย ป้าเขาไม่รู้เรื่อง
โอ๊ยฉันบอกให้ปล่อย แกไปฟ้องท่านรองแกต้องโดน หยุด หยุดทำกริยาต่ำๆแบบนี้สักทีคุณบีม
ท่านรอง ท่านรองฝนไม่เกี่ยวนะคะคุณบีมคนเดียวเลยค่ะ คุณบีมเขาจะมาจัดการคนที่มาฟ้องท่านรองค่ะ
เย้ฝน บีมก็แค่อยากจะสั่งสอนยายลูกหมูไม่ให้เป็นคนขี้โกหกไม่ให้ใส่ร้ายคนอื่นไปทั่ว แบบที่มันไปฟ้องท่านรองยังไงล่ะคะ
ลูกหมูเขาไม่ได้เป็นคนเอาเรื่องนี้มาบอกฉันหรอก
เอ้าถ้าอย่างนี้ไม่ได้บอกแล้วใครล่ะคะ
นั่นสิคะใครกัน
ฉันเอง ฉันเป็นคนบอกเรื่องทั้งหมดเอง
ป้า นี่ป้าเองเหรอแสบไม่เข้าเรื่อง
เอาเลยค่ะคุณบีมเอาให้ไม่มีฟันไปเคี้ยวเข้าเลยค่ะคุณบีม
หยุดพูดจาใส่คุณแม่ฉันแบบนี้นะคุณฝนคุณบีม
อะไรนะคะ ท่านรองพูดว่าอะไรนะคะ
คุณแม่ท่านรอง
ใช่ ฉันนี่แหละแม่ของวัน เป็นกรรมการหุ้นส่วนบริษัทนี้ และยังเป็นป้าของปีเตอร์ ประธานของบริษัทนี้
จริงเหรอคะไม่พูดเล่นใช่ไหม
จริงสิ ฉันจะโกหกเธอทำไม พวกเธอนี่นะ
บีมขอโทษค่ะฝนก็ขอโทษค่ะฝนแค่ทำตามคำสั่งคุณบีม
เฮ้ยยังไม่หยุดอีก
วัน แม่ว่าเลขาคนนี้ขาดคุณสมบัติในการทำงานจิตใจเน่าเฟะไม่มีความเป็นคน อิจฉาริษยาได้แม้กระทั่งเพื่อนของตัวเอง แม่ว่าไล่ออกไปเถอะลูก
ถึงคุณแม่ไม่พูดหนูก็คิดแบบนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะคนนิสัยแบบนี้องค์กรของหนูไม่ต้องการคุณบีมคุณฝน
ค่ะท่านรอง
ฉันไล่พวกคุณออก
ไล่ออกไล่กันง่ายๆ
นี้เลยเหรอคะ นั่นสิคะ
ใช่ ก็ไล่ง่ายๆแบบนี้นี่แหละ ลูกหมู
คะท่านรอง
ฉันขอคืนตำแหน่งเลขาให้เธอ รับไว้นะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ทำแบบนี้ได้ยังไงคะยายลูกหมูมันไม่มีวุฒินะคะ ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ในเมื่อมันเป็นสิทธิ์ของฉัน ไป พวกเธอออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว เอ้า ยังไม่ไปอีก นับหนึ่ง นับสอง
ไปกันเถอะค่ะคุณบีมเฮ้ยไปก็ได้ ยายฝนเก็บหน้าปากป้อมยอมรับเลย ก็ฝนพูดความจริงฝนผิดตรงไหนนะคะ
ลูกหมู เห็นไหมล่ะ ป้าบอกแล้ว ว่าคนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
ขอบคุณค่ะป้า ขอบคุณจริงๆค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน